สีแดงเนี่ยชู
สวัสดี
อ๋อ
หน่อย
ค่ะ
อันนี้ก็สองร้อยเก้าเก้าก็สองร้อยห้าสิบนะคะ
อ่าเอฟ ซีตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel
สองร้อยเก้า
นี่สองร้อย
นะคะ
เก้านะคะ
ห้าสิบ
ตอนนี้ก็จะมาดู
สองร้อยห้าสิบได้นะคะ
คนแก่
ป้าคำใสรีวิวเสื้ออันนะคะ
ใส่แล้วก็ยังสวยนะคะ
สวยแม่ใส่สวยยอมรับเลยสวยแม่สวยดู
ราคาสองร้อยห้าสิบค่ะ
ถ้าใส่สีแดงมีแรงเลยค่ะ
ดูดีดูดีเลย
ป้าคำใสใส่
เนี่ยแม่ต้องใส่แบบนี้เพราะว่าร้านเราต้องแต่งแบบนี้โชว์เขาแม่
เป็นพรีเซนเตอร์เองเลยนะคะ
นะคะ สวยค่ะใครสนใจก็สั่งมาได้นะตัวละสองร้อยเท่านั้นนะคะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
จากสองร้อยเก้าเก้าเหลือสองร้อยห้าสิบนะคะโปรนะคะ
นี่ค่ะ
โปรสนใจด่วนเลยนะคะ
โอ้ค่ะโอ้
นี่ค่ะ
<coughs> มาทางยาย่าก็ได้หรือไปที่แม่คำใสเบอร์แม่คำใสหายไปไหนแล้วตรงเนี้ย
สวยมาก
ศูนย์เก้าหกค่ะ
ยังไม่ออกมาอีกเลย
อืมศูนย์เก้าหกอุ้ยลูกค่อยดีดีดี
อุ้ยเป็นไงไอ้เจ้าตัวเล็ก
ไอตัวเล็กก็วุ่นวาย
ตัวเล็กเป็นไงลูกโดนรถชนนี่นะคะ เบอร์นะคะ
เดี๋ยวช่วยโปรโมทค่ะ
ไอ ดีไลน์แม่คำใสก็คือตัวนี้นะคะศูนย์เก้าหกนะคะ
ผ้าถุงก็สวยสวยจะ
ห้าศูนย์สาม
สวย
ใส่
นะคะหกสาม
สวยค่ะสวย
จะใส่สีแดงหมดเลยวันนี้น่ะ
สี่หนึ่งนะคะ คำใสนะคะเบอร์โทรนะคะ
อ๋อค่ะ
นี่ค่ะ
เมื่อวาน
ศูนย์เก้า
สวย
ไม่เห็นพี่เหน่ง
หนึ่งห้าศูนย์
มากค่ะ
เมเดเลยอ๋อ
สามหกสาม
บ้านร้านป้า
เมื่อวานนี้พี่เหน่ง
สี่หนึ่งนะคะ
คำใสขายค่ะ
เขา เอ่
สวยมากร้าน
ตั้งแต่ยังไม่สว่างเลย
อ
ป้าคำใส
นะคะ
ขับรถ
จ้า
นะคะ
ไปครับ แต่ว่าเหมือนรถจะยางรั่ว
อุ้ยดีขายดีมากเลยวันนี้
ฮัดดาบ้า
ตั้งแต่ยังไม่สว่าง
เฮง
นกกอก
เลยค่ะ
เฮงเฮงเฮงเลยค่ะ
นะคะนะคะ
ดูเลยค่ะ
รวยรับทรัพย์แต่เช้าเลยนะ
ไฟยังไม่ได้ปิดเลยนะคะไฟยังไม่ได้
จ้า
คะ
ปิดเลย
ไปทำบุญเมื่อวานวันนี้เฮงเฮงแต่
เนี่ยสวยอุ้ยอยากได้
อุ้ย
เช้า
อุ้ยนี่เด็กชุดนี้เลยเนี่ย
แหม ชุดสีแดงนะคะ
ยานี่
เข้าด้วยเข้าไหม
สวยมากเลยนะคะนู่น
ใช่
ซื้อมาเมื่อ
จะใส่
แม่ผ่อนเท่าไหร่
วานเหรอคะหรือว่าของที่ร้าน
อืมอืม
แม่ผ่อนเท่าไหร่ชุดนี้
โอ้ยเดี๋ยวนะ ร้านป้าคำใสนะคะ ขายดีตั้งแต่เช้ามืดเลยค่ะ
แม่ โอ้ยไม่รู้จะพูดยังไง
เนี่ยชุดนี้สวยชุดนี้สวยสวย
วันนี้ขายดีมากเฮงมากปังมาก
เนาะ จ้า
จ้ะ
เลยค่ะ
บอกแล้ว
นี่ค่ะ
ปังเลยค่ะ
ตรงนี้เป็นขุมทรัพย์
ตรงนี้นะคะโทรติดต่อได้ค่ะ
มาปู่มหามณีคอมเมนต์มารวยรวยๆก็มาอย่างนี้เข้า
สา
โทร
มาเวลายาย่าไลฟ์
ธุ
โทร
สดนะคะ
รวยเก้า
ติดต่อ add ไลน์ได้นะคะ
เนี่ยชุดนี้
ไป
ร้านป้า
สวยเนี่ย
ทำบุญ
คำใสค่ะมีชุด
โอ้ร้านป้าคำใส
เนี่ยชุดนี้สวยเลยแม่เนี่ยเข้ากันเลยเนี่ย
สวยๆค่ะ
แม่แม่จะใส่ชุดนี้แหละ
แขวน เนี่ยนี่อันเนี้ยสวยชุดเนี้ยมันแดงไงแล้วอันนี้เข้ามา
อืม ยาย่าก็เอาไปเลยไป
แม่ขาวไงแม่ก็เลยใส่สวยแดง
สวยสวยแม่ อุ้ยสวยนะนี่
ให้จ้า
นี่นะคะ
มาใส่เดินใช่ไหม
ร้านป้าคำใสฮะฮัดดานะคะ
น่ารักนี่
ป้าคำใสฮัดดาบ้านกกอกจำหน่ายเสื้อภูไทย
หัวใจหลายหลายสีเนาะค่ะเนาะขอบคุณมากนะจ๊ะ
เสื้อกางเกงกระโปรงผ้า
วันนี้แม่มาเสื้อผ้า
จ้า
ขาวม้าและชุด
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
มาเด้
มาใหม่
ผ้ามัดหมี่ผ้าลายขาวม้านะคะโทรติดต่อ
อมาเด้อ มาเด้ อมาเที่ยวบ้านก
โอ้ยเป็นไร
ได้ที่นี่
กอก
เนี่ยเช้ามาลุมแม่
นะคะ
เที่ยวเที่ยวเที่ยวอยู่ที่
คำใสคนเดียวเนี่ย
เออ
ซ่องอะไรนะช่องช่องอะไรนะนี่
ไปขายได้ตั้งไม่ใช่ช่อง ยาย่า
ยายาชาแนล
ช่องตุ๊กตาสาวสุพรรณ
ช่อง
Channel นะคะ
ยาย่าชาแนล
ยาย่า Channel ช่วยกันกดกันแชร์นะคะมาเที่ยวกันค่ะช่วยแทนค่ะผู้ช่วย
ช่วยกันกดแชร์แล้วก็ช่วยแถมช่วยแถม
ตุ๊กตาสาวสุพรรณ
แทนนะคะ
Channel ด้วยค่ะ
หนูนา
หนูนาหนู
ฝาก
สอง
นา
ด้วยนะ
เลข
ค่ะ
คะ
แล้วก็ทีซีไมซีนเอ้ยไม่ใช่ทีซี
นี่ค่ะ
โอ้
มีทุกอย่างค่ะเครื่องประดับด้วยค่ะมีเครื่องประดับด้วยนะคะ
พูดผิดพูดใหม่ได้ค่ะ เราก็จะหยอกล้อกันแต่
วันนี้
อัน
ขาย
เช้า
นี้ชุด
ดีๆทุกคนขายได้เยอะๆค่ะป้าใส่วันนี้
ป้าคำใสเฮงเฮง
ชุดสวยค่ะ
วันนี้แม่คำใสวันนี้
จ้า
เลิกหมานเลิกดีแต่
ได้เลย
ก็ไปทำบุญมาเมื่อวานนี้ก็ปังปังๆเลยค่ะ
เช้า
แต่เช้าเลย
สวยสวยแม่
ยังไม่ได้ใส่เสื้อชั้นใน
สวยนะคะ
เสื้อตัวเนี้ยมันถึงว่าไงแม่
เลยก็ขายได้แล้ว
ไปใส่เสื้อหน่อยนะคะรู้สึกมันหย่อนยานไปหน่อย
สนใจติดต่อป้าคำใสได้นะคะ
ใส่คู่กับรองเท้าขาว
เอาอย่างนี้นะคะ
ป้าคำใสใจดีมากค่ะ
แม่ขาใส่เสื้อใส่เสื้อในหน่อยแม่
ไม่ไม่ใส่แล้วจะให้
แต่ไม่เป็นไรนะคะเนาะบุญเราทำได้ทุกวันเนาะถึงวันนี้เราไม่ได้ทำ
โอ้ เขาติดแอร์กันในตัว
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
รู้ไหม
ในร้านนะคะ
ของข้างในไม่ใส่แมสก็เย็นนะ
มีชุดสวยๆงามมากมายนะคะ
จ้าจ้าแอร์
นี่ค่ะ
ติดแอร์เลยค่ะ นะคะ อันนี้ร้านแม่คำใสนะ สนใจมาได้นะเสื้อผ้า
สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ
นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เสื้อผ้าสวยๆนะคะ เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวจะโซกระโปรง
สน สนใจโทรติดต่อได้เลยนะคะตามเบอร์ค่ะ
สนใจก็ทักมาได้เลย สวยๆทั้งนั้นเลยมีผ้าพันคอผ้าห่มไหล่
ลงมา เริ่มนอนเหงาอยู่เลยนะ
อันนี้ก็สวยนะคะ
เข็มขัดชุดนะคะ อันนี้แม่คำใสนะคะ ร้านแม่คำใสนะคะสวยๆนะคะ
ไม่นะคะเพราะว่าแถวนี้เราจะแบบนี้กันค่ะ
โอ้เจ็บมากอยู่แต่มัน
ผ้าถุงผ้าถุงนะคะ
ช่องเล็กก็อ่านถูกคอมเมนต์ทุกคอม
ชนก็ให้มันทนเอา
มันไปวิ่งหาเขา
เมนต์ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากจ้า
จ้ามันไปวิ่งชนเลย
มันไปวิ่งชนเขา
อันนี้เขาใส่อันนั้นให้ใส่อะไรนะนี่
อ๋อชน
นี่ค่ะ
เขาเขาเขาใส่กาว
ตลกมารังกับย่า
ฝากกดไลค์กดแชร์
บ่หรือว่าอะไรนี่
ก็ใส่กาวแม่เขา
ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel ด้วยนะค
เออ
ซับในมาให้
ะขอบคุณค่ะ
เออเขาซับในเรียบร้อยนะคะ
เขาซับในมาให้โทษโทษลูกโทษ
อันนี้ มีหลายสีหลายสันค่ะ
สวัสดีค่ะ